ขอโทษนะครับพ่อ
สักการินดาวไรนะเฮ้ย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 สักการินดาวไรนะเฮ้ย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 
ใน อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นี้เราจะได้พบกับนักแสดงรับเชิญคือคุณอาร์มโอฮันน่านะครับ ซึ่งน่าจะได้ connection มาจากพี่ยมนั่นเองครับผม คือทั้งคู่เนี่ยแสดงรายการบริษัทฮาไม่จำกัดด้วยกันนะครับ พี่ยมแกก็ชอบขับรถคันใหญ่ๆ รถ biker เหมือนกันกับคุณอาร์มนะครับ จึงเป็นที่มาที่คุณอาร์มได้มาเป็นต่อครั้งนี้ครับ เรื่องราวคงจะสนุกมากๆเลยนะครับ ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ เรื่องราวมันเริ่มต้นที่บางบาครับผม ไอ้มาดเพื่อนรุ่นน้องของพี่ยมในสมัยเรียนได้มาเจอกันอีกครั้งครับ ก็เลยนัดแนะกันมากินเหล้าที่บางบาเหมือนเคยนั่นแหละครับ พวกนี้ไม่มีอะไรเจอกันก็กินเหล้าคุยกัน แถมไปที่ไหนไม่เป็นด้วยนะฮะ ต้องมาที่บางบา ก็เนื่องจากพี่ยมแกเป็นเจ้าของนะฮะ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะอะไร ระหว่างพูดคุยสนุกสนานกันไปมานั้นทำให้เรารู้ว่าพี่ยมไม่ได้สนิท เฉพาะเพียงแค่ไอ้มาดเท่านั้นนะครับ แกยังสนิทกับพ่อไอ้มาดด้วย ซึ่งพ่อไอ้มาดนี่แหละฮะที่เป็นคนพาพี่ยมไปเปิดซิงหมอนวดครั้งแรกนะ <laughs> เรียกว่าขึ้นครูนั่นแหละครับ แต่แล้วระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นไอ้มาดก็ได้รับโทรศัพท์ข่าวร้ายจากป้าที่ดูแลพ่อที่ป่วยอยู่ที่บ้านครับ ว่าพ่อของแกนั้นเสียแล้วครับผม จากที่เพื่อนๆกำลังสนุกกันอยู่นั้นสุดท้ายก็ต้องรีบเดินทางไปที่บ้านไอ้น้องมาดครับ พอไปถึงแล้วไอ้น้องมาดก็ร้องไห้เสียใจกับการจากไปของพ่อครับ คงจะปัจจุบันทันด่วนนั่นแหละฮะเลยยังไม่ได้ตามตำรวจมาชันสูตรศพพ่อครับ ระหว่างที่ไอ้น้องมาดกำลังเสียใจและพร่ำพรรณนาอยู่ว่าพี่ยมจะดูแลผมเองพ่อไม่ต้องห่วงนะพี่ยมจะใช้หนี้ให้ผมด้วยอ้าว <laughs> อันนี้มันเริ่มดูแปลกๆแล้วนะครับถ้าใครไม่รู้ว่าเป็นการกลั่นแกล้งกันก็น่าจะไม่เคยดูซิทคอมเรื่องนี้มาก่อนเลยนะฮะ มันก็เลยมีคำพูดที่ว่าคนดูรู้แต่ตัวละครซิทคอมไม่รู้ครับ <laughs> ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นต่อพี่ยมพี่อู๊ดพี่วอกเนี่ยไม่มีใครรู้เลยว่ามันคือการกลั่นแกล้งครับจนสุดท้ายทั้งหมดต้องยอมรับปากว่าจะใช้หนี้ให้กับไอ้น้องมาดนะครับ ระหว่างที่กำลังพูดคุยกันอยู่นั้นพี่เป็นต่อก็มองไปที่ประตูห้องน้ำมีคนหนึ่งยื่นหน้าออกมาครับเริ่มรู้สึกว่าไม่ใช่แล้วล่ะ ไหนบอกว่าอยู่กันสองคนพ่อลูก ก่อนที่พี่เป็นต่อจะรีบออกมาจากห้องนั้น ก็สะกิดให้พี่อู๊ดดู พี่อู๊ดก็ทำเหมือนกับพี่วอกเนี่ยแหละครับ แล้วพี่วอกก็ทำเหมือนกันกับพี่ยมเนี่ยแหละฮะ หลังจากที่ทั้งหมดออกมาแล้วก็มาคุยกันว่านั่นน่าจะเป็นสุกี้น้ำครับ แต่แล้วไอ้น้องมาดก็เดินออกมาฮะ ทั้งหมดจึงบอกว่าในบ้านนี้น่าจะมีผี จนสุดท้ายมีป้าคนหนึ่งเดินออกมาทุกคนตกใจอย่างมาก แต่จริงๆแล้วมันคือป้าที่โทรศัพท์ไปบอกไอ้มาดว่าพ่อตายนั่นแหละครับ เป็นป้าที่คอยมาดูแลพ่อของไอ้มาดนั่นเอง จากนั้นไอ้น้องมาดกับป้าก็ขอตัวไปซื้อโลงศพ แล้วก็ไปแจ้งตำรวจด้วยนะครับ ซึ่งขอให้ทั้งหมดนั้นช่วยเฝ้าศพพ่อให้หน่อย เดี๋ยวแกจะเหงา <laughs> หลังจากที่ทั้งหมดเข้ามาในห้องของพ่อไอ้น้องมาดแล้ว ก็รู้สึกว่าคนตายควรจะเอาผ้าปิดหน้าไว้นะ มันจะประเจิดประเจ้อนั่นแหละ คือสรุปแล้วก็คือกลัวนั่นแหละครับ พี่เป็นต่อกำลังจะเอาผ้าปิดหน้าคนตาย แต่แล้วคนตายก็ลืมตาขึ้นมาครับ พี่เป็นต่อรีบเดินออกมาเลยครับ รีบบอกให้พี่ยมเนี่ยเอาไปปิด <laughs> พี่ยมเจอเหมือนกันครับ และพี่อู๊ดก็เจอเหมือนกันครับ แต่พี่วอกไม่กล้าไปแล้วครับ ตอนนี้รีบออกมาจากห้องกันเลยครับผม จนไอ้น้องมากกับคุณป้านะกลับมาครับ ทั้งหมดก็รีบเล่าให้ฟัง แล้วทุกคนก็รีบหนีกลับมาที่บางบาเลยครับ ก็รู้สึกว่าอยากจะกินเหล้าสั่งเหล้ากินกันใหญ่เลยนะฮะ อยากจะลืมเรื่องตะกี้นี้ <laughs> ไอ้น้องอาร์มมันก็ตามมาที่บางบาด้วยครับ แล้วมันก็บอกว่าพ่อเนี่ยลืมตาขึ้นมา แล้ววิญญาณก็ออกมาจากร่างเลย คือวิญญาณออกมาจากร่างเนี่ยนะ <laughs> แล้วพูดว่าถ้ามึงไม่ใช้หนี้ให้กู กูจะนอนตายตาไม่หลับ สุดท้ายแล้วเป็นต่อกับเพื่อนๆก็ควักเงิน สามหมื่น เพื่อให้ไอ้มาดเนี่ยไปใช้หนี้ให้พ่อครับ หลังจากที่มันได้แล้วมันรีบวิ่งแจ้นกลับไปเลยครับ เป็นที่มาของคนดูรู้แต่นักแสดงไม่รู้ครับ ตอนนี้เรายิ่งรู้เลยนะครับว่ามันไม่สมเหตุสมผลเอามามาก มันเริ่มต้นตั้งแต่มากินเหล้าด้วยแล้วบอกพ่อตายเนี่ย เออ แล้วทุกคนก็ต้องไปนะ แต่ดูเหมือนว่าไอ้มาดเนี่ยมันไม่ค่อยเสียใจกับการที่พ่อตายเลยฮะ มันยังเล่นมุกโน่นมุกนี่อยู่ได้เลยนะ ศพลืมตาได้อีก แถมมีการบอกกับพ่อตัวเองว่าเดี๋ยวจะให้พี่ยมใช้หนี้ให้ ปูมาขนาดนี้เลยนะฮะ <laughs> ที่ไม่น่าเชื่อเลยก็คือวิญญาณออกมาจากร่างเราพูดว่า <laughs> จะต้องใช้หนี้ให้เนี่ย อันนี้มันเป็นฟางเส้นสุดท้ายของความน่าเชื่อถือแล้วนะครับ แต่ผมอยากรู้จังเลยนะครับว่าทุกคน <laughs> โง่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ โดยเฉพาะพี่เป็นต่อทำไมไม่ฉลาดแบบเรื่องแบบนี้นะ ที่เรื่องอื่นนี่ฉลาดเป็นกรดเลยนะครับ แล้วทุกอย่างมันก็มาเฉลยในวันรุ่งขึ้นที่ทั้งหมดกำลังใส่ชุดดำเตรียมตัวที่จะไปงานศพพ่อไอ้มาดนะครับ พอพี่ยมมาถึงไอ้มาดก็โทรเข้าเครื่องพี่ยมแล้วบอกว่าให้เปิดดูไลน์ ปรากฏว่าวิดีโอที่เห็นนั้นก็คือพ่อของไอ้มาดฮะ <laughs> ยังไม่ตาย แถมขอบคุณพี่ยมที่ใช้หนี้ให้ฮะ <laughs>
จะเอ๋ยมขอบใจนะที่ช่วยใช้หนี้ให้พ่อสามหมื่น ว่างๆไปเที่ยวอาบอบนวดกันใหม่ จุ๊บจุ๊บ
แสบมันทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะครับ ฉากแรกก็จบลงเพียงเท่านี้ ฉากต่อไปกันครับ ฉากนี้เป็นเรื่องราวของสาวๆ เจมินพี่กอฟแล้วก็น้องพอใจอยู่ที่มินิมาร์ทครับ เจมินชวนหมอดูที่ดูแม่นมากนะฮะมาให้ทุกคนได้ดูดวง หมอดูคนนี้ดูน้องพอใจอย่างแม่นเลยครับ ทักเรื่องมีหนุ่มมาจีบ ตัวเองก็มีใจให้กับหนุ่มน้อยด้วยนะเออแต่ไม่กล้าพูดตรงๆไปดูเหมือนจะตรงด้วยนะครับพอมาถึงพี่ก๊อฟเนี่ยก็บอกว่าให้ทั้งหมดออกไป เพราะเป็นเรื่องสำคัญและส่วนตัวของพี่ก๊อฟสรุปแล้วเรื่องนั้นก็คือหากพี่ก๊อฟยังอยู่ที่นี่ต่อไปพี่ก๊อฟจะจนอย่างนี้ฮะถ้าอยากรวยกว่านี้ต้องออกไปจากที่นี่ คือต้องลาออกจากที่ทำงานเนี่ยฮะจนพี่ก๊อฟต้องหาทางที่จะบอกน้องพอใจเพื่อจะขอลาออก แต่ก็ไม่กล้าล่ะครับ คนเราอยู่ด้วยกันมาตั้งนานพอมาปรึกษาเจมินเจมินก็บอกว่าถ้าไม่อยากลาออกเจมินก็บอกว่าต้องให้น้องพอใจไล่ออกสิทีนี้แหละครับออกอุบายสารพัดเพื่อให้น้องพอใจไล่ออกครับ แต่ก็ดูแปลกๆนะครับทำขนาดไหน น้องพอใจก็เหมือนใจดีอ่ะไม่ไล่ออกอ่ะเหมือนรู้แก้วแล้วอ่ะ <laughs> สุดท้ายเราก็ได้รู้ถึงการวางแผนของเจมินครับ เธอต้องการให้พี่ก๊อฟเนี่ยออกจากร้านเพื่อจะเอาเด็กที่แกเลี้ยงไว้ มาทำงานกับน้องพอใจ เธอก็เลยออกอุบายให้หมอดูมาดูดวงให้พี่ก๊อฟว่าถ้าหากอยู่ที่นี่เนี่ยมันจะจนนะ แต่ถ้าออกไปเนี่ยมันจะรวย จนพี่ก๊อฟรู้สึกว่าไม่ชอบมาพากล ก็เลยไปปรึกษาน้องพอใจก่อนนะทั้งคู่ได้รู้ว่าเจมินเนี่ยวางแผนมา จึงดัดหลังเจมินด้วยการทำยังไงก็ไม่ไล่พี่ก๊อฟออกครับ เอาจริงๆนะครับเจมินหรือสักกลินลี่เนี่ยดูแล้วจะชั่วเท่าผัว หรือชั่วกว่าผัวแล้วมั้งตอนนี้ <laughs> อย่างแรกเลยนะเลี้ยงเด็กไว้ คือมีผัวอยู่แล้ว แต่ยังเลี้ยงเด็กเนี่ยอันนี้ชั่วอยู่แล้วนะฮะ แถมยังชั่วอีกให้น้องพอใจไล่พี่ก๊อฟออก คือไม่คิดถึงพี่ก๊อฟเหรอว่าแกจะหาเงินได้หรือเปล่า เพื่อนที่คบกันมาตั้งนาน แต่ไอเด็กที่มาชั่วคู่ชั่วคราวเนี่ยมันชั่วซ้ำชั่วซ้อนไม่รู้ยังไงนะฮะสงสัยจะเกินเยียวยาแล้วเนาะ <laughs> แล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไง อี พี นี้ฮะลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
สักการินดาวไรนะเฮ้ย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 สักการินดาวไรนะเฮ้ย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 